สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับจิจ๊ะในช่องจิ๊จ๊ะพาปั่นนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้จิ๊จ๊ะด้วยนะคำเตือนสำหรับเด็กๆอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้ทำตามกันนะจ๊ะ มาวันนี้มาอยู่กับจิ๊จ๊ะในเกม Fortune Ox นะ หรือว่าพี่วัวนั่นเองมา เรามาในทุน 300 บาทนะวันนี้นะ มาขอลองสัก10หมุนนะวันนี้ ดูซิว่าเป็นยังไง เอ้า กระโดดตั้งแต่ดอกแรกเลย โอ้โห วันนี้พี่วัวฟิตเว้ย มา ดูซิว่าออกหน้าไหน เอ้า หน้านี้ปะล่ะ อุ๊ย โอ้โห มาจริง โอ้โห มา โอ้โห มาเลยนะ แต่ดอกแรกได้มา100 บาท โอ้โห หมุนแรกนะ โอ้โห มา โอ้โห เลิกดีอะงะ เลิกดียามดีนะ
牛财旺盛，
เฮ้ย โอ้โห
近百倍。
มาไงวะวันนี้
赞。
เอาเงียบ โอ้โห 10หมุนแรกก็เอาเลยนะ หมุนแรกก็มาเลยนะ โอ้โห มาถึงพี่วัวกระโดดใส่เลย โอ้โห จิ๊จ๊ะมาพร้อมโบนัสไทม์นะ ใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของจิ๊จ๊ะก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ เอามา ขอปรับ bet สักหน่อย มา bet 10 บาทนะ จัด bet 10 บาทไปเลย โอ้โห มาโหดขนาดนี้ ขอ 30 หมุนยาวๆ
秀了，赞。
เปอร์เซ็นต์แตกของโบนัสไทม์ของจิ๊จ๊ะนี่ 80% เลยนะ ใครอยากลองใช้ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ เอามา โอ้โห มารางวัลก้อนโตได้มา200 บาท
太秀了，赞。
มา
666。太秀了，
โอ้โห มา เฮ้ย โอ้โห พี่วัวเงียบแล้ว
赞。
พี่วัวไม่คึกคืนเหมือนตอนแรกเลยอะ เอาไปดิขึ้นไป เอาเรียบร้อย มา ขอแบบ ล้วนๆเลยนะ วายล้วนก็ได้ เอา เฮ้ย เอา นึกว่าสีฟ้ามา เอามาหน้านี้ก็ได้อะเฮ้ย โอ้โห วันนี้ติดบั๊กหน้านี้นะเนี่ย ถ้าออก เอาจริง โอ้โห มา โอ้โห 1,000 บาท โอ้โห มา หน้านี้ได้หน้าอั่งเปานะ มันเป็นซองนะ โอ้โห หน้าอั่งเปาออกนี้ก็คือแบบ ติดบั๊กปะเนี่ยติดบั๊กหน้านี้แน่เลยวันนี้ เฮ้ยโอ้โหทองก็มา ไปดิ เฮ้ยโอ้โหวันนี้มาดีนะ มาดีตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะ เอ้า โอ้โหนี่ถ้าหน้านี้มาล้วนนี่คือแบบ โคตรปังบอกเลย
666，太秀了！
ไป เท่าไหร่ก็เอาขอให้เข้าเหอะ มาดิ โอ้โห วันนี้หน้า ทองก้อนนี่มาบ่อยนะ มาเทีย200 200เอามาไหม เฮ้ยโอ้โหถ้ามาอีกในหน้านี้ติดบั๊กนะวันนี้นะ โอ้มาจริง โอ้โห โอ้โหวันนี้พี่วัวมาจัดหนักมาก ใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของจีจานี่ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะโอ้โหมา วันนี้มาดุวันนี้มาดุวันนี้ พี่วัวมาดุนะ ไปเลย30หมุนเบ็ด50 บาท เอามาอีกเอา เปอร์เซ็นต์แตกของโบนัสไทม์ของจีจานี่ 80% เลยนะใครอยากลองใช้ก็ทักเข้าไปดูนะไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย ส้มว่ะ
666
เอาเงียบ โอ้โหไม่ขึ้นด้วยกระโดดไม่ขึ้นด้วย เงียบไปเลย พี่วัวไม่คึกคืนแล้วนะเอา มา โอ้โห ทองแท่งนี่มาตลอด มา 1,000 บาท โอ้นี่ถ้าทองก้อนนี่มาแบบ มาล้วนๆนะ
666，
โคตรปังอ่ะ พี่เสือพี่เสือ อย่าหลับพี่เสืออย่าหลับ เอ้ยขออภัยพี่บัวโอ้โหพี่เสือกับพี่บัวเขาเป็นญาติกัน โอ้โหดอกนี้ได้มา 3,000 โอ้โหมา โอ้โหมานะ มานะไม่น้อยนะ มา
666。
โอ้โหมา เบ็ดร้อย ไต่ไปเรื่อยๆ เฮ้ย โอ้โหมา10หมุนไปก็ได้ มา เงียบ โอ้โห10หมุนนี้เงียบปิด เงียบปิด มา มาวัดดวงไปเลย30หมุนยังไงก็เหลือ 2,000 อะ ต่อให้ไหลหมดก็เหลือ 2,000 เอ้า เฮ้ยโอ้โหวันนี้หน้านี้ติดบั๊กจริงๆนะ โอ้โหมา โอ้โห 10,000 บาท มาแต่หน้านี้นะวันนี้นะ โอ้โหมาบ่อยไม่ไหว
太秀了！
เฮ้ย โอ้โหนึกว่ามาล้วนอีก
赞
เอามาเท่าไหร่ก็เอาขอให้เข้าเหอะ
666。
โอ้โหอันนี้ก็ปังอยู่นะ เฮ้ยไปไหม กระโดดไม่ขึ้นเหรอ พี่วัวกระโดดไม่ขึ้นเหรอน้ำหนักเยอะหรือเปล่า
牛气冲！
เฮ้ยโอ้โหไปแล้วขึ้นไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหหน้าไหนออกหน้าไหน ลุ้นหน้าเบี้ยวหมดแล้วเนี่ย โอ้โหท่านนะวันนี้ติดบั๊กหน้านี้แน่นอน ดูทรงละไม่น่าพลาด โอ้โหได้มาอีก 10,000 โอ้โหออกหน้านี้ตลอด โอ้โหโบนัสก้อนใหญ่มานี่หน้านี้ตลอดเลย มา
赞。
เอาเงียบแล้ว เฮ้ยโอ้โห โอ้โหถามจริง โอ้โหมา นี่เป็นไง โอ้โหพี่วัววันนี้มาโหดนะ มาหน้าเดียวด้วยติดบั๊กหน้านี้แน่นอน โบนัสไทม์ของจี๊จ๊ะนี่เปอร์เซ็นต์แตก 80% เลยนะใครยังไม่เคยลองใช้นี่ไปใช้ดูได้นะเผื่อจะปังไปด้วยกัน โอ้โหได้มาอีก 10,000 โอ้โหมาหน้าเดียว โอ้โหโบนัสก้อนใหญ่มาออกหน้านี้ตลอดเลย มา เอาเงียบ ไปว่าเอ้ยขึ้นไปแล้ว ไหน หน้าไหน นั่น เฮ้ย อ้าว ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย มาอีกแล้ว โอ้โห ล้วนๆ เบิร์ดคัมซิวัล เบิร์ดคัมซิวัล มา เอามาดิ มา โอ้โห มา หน้าเดิม หน้าเดิม หน้ามนคนเดิม หน้าเดิมตลอด โอ้โห วันนี้ พี่วัวเขามาหน้าเดียว มา เบ็ด500 ขอสัก10หมุนไป ดูสิว่า ยังไง มาไหม
宁静百倍。
เอา ขึ้นไปแล้ว เรียบร้อยแบบนี้ มา เฮ้ย โอ้โห หน้ามนคนเดิมหรือเปล่า หน้ามนคนเดิมหรือเปล่า โอ้โห มา เอามา หน้ามนคนเดิม ติดบั๊กหน้าดีแน่นอนวันนี้ เอามา โอ้โห ดอกนี้จุกๆ 50,000 มา โอ้โห โอ้โห วันนี้พี่วัวเขามาดีนะ โบนัสคูณ10นี่ เป็น10รอบได้แล้วมั้ง โอ้โห วันนี้เขาจัดหนักเลยนะ พี่วัวเขาจัดหนักให้เลยนะ ใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของจีจ๊ะก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ โอ้โห ขอไต่เบ็ดไปเรื่อยๆ กลัวช็อต กลัวช็อตแบบจังหวะเงียบแล้วหายเลยอะ เอา นั่น เห็นไหม โอ้โห ปรับเบ็ดแล้วใจหวั่นนะจ๊ะ ถ้าใจเงียบขนาดนี้ เฮ้ย โอ้โห มา
666。
เบาเลย โอ้โห เบ็ดพันเบาเลย ดู
钻。
เอามา เฮ้ย โอ้โห มา เฮ้ย โอ้โห วันนี้มาแต่หน้านี้จริงๆ โอ้โห หน้านี้นี่ติดบั๊ก โอ้โห หน้ามนคนเดิมมาอีกแล้ว โอ้โหมา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว 4,000 40,000 นะ โอ้โหมาใจไม่ถึงว่ะ ใจไม่ถึงว่ะ 2,000 ไปแล้วกัน โอ้โหใจไม่ถึงโอ้โหกลัวไหลแล้วหายวาร์ปเลย อุ้ยโหเสียดายนะอุตส่าห์ปั้นมา โอ้โหคุ้มแล้ว ไม่เป็นไรนี่แหละมาปิด 2,000 ขอแค่บวกก็พอ ใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของจีจ๊ะนะไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะเปอร์เซ็นต์แตกของโบนัสไทม์ของจีจ๊ะนี่ 80% เลยนะ โอ้โหมาโอ้โหดอกนี้มาอีก 40,000 โอ้โหหน้าทองนะ หน้าทองมาตอนท้าย นี่ถ้ามาล้วนๆนี่คือแบบ ฝันดีวันนี้หลับฝันดีแน่นอน โอ้โห 61,200 บาท มาแต่หน้าทองเลย โหเปลี่ยนหน้าแล้วเปลี่ยนหน้าแล้ว เอา ขึ้นไหม ไปแล้วขึ้นไปแล้ว หน้าไหนหน้าไหนหน้ามนคนเดิมหรือเปล่า หน้ามนคนเดิมหรือเปล่าเอ้ย เอาไม่ใช่ เอาหน้านี้มานี่ โห เห็นแล้วแบบอยากได้ เอาส้มมาเฉยว่ะ โอ้โหเปลี่ยนหน้าเฉย มา โอ้โหได้มาอีก100,000 บาท โอ้โหนี่ถ้าเป็นหน้าเดิมนะ จุกจุก จุกจุกโอ้โหหน้านี้ก็ได้ ก็ยังดีบวกมาอีก100,000พอนะได้ก็ต้องรู้จักพอเสียก็ต้องรู้จักพักนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้จีจ๊ะด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย